มาน้องกันวันนี้เพิ่งให้ทีมไปซื้อมา
ครับผม ครับผม
แล้วรถคันนี้มี story คือรถท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ท่านผู้ใหญ่เลยครับผม
ระดับนายพลยังหนุ่มนะครับ แล้วก็ท่านก็ใจดีมากนะครับ
โอ้
ส่งต่อรถคันนี้มาให้ ก่อนที่จะส่งมาให้นะ เข้าไปดูกลับไปเอารอบสองอ่ะท่านไปจัดการช่วงล่างให้เราหมดเลยโอ้โหลูกค้าเป็นคนดีมาก
โอ้โห สุดยอดมากครับ
ซ่อมไปเกือบ20,000กว่า28,000 นะครับมีใบการันตีจากศูนย์ด้วยก็คืออะไรที่ไม่ดีเขาเปลี่ยนให้หมดเลยโอ้ยถือว่าดีมาก
กว่า 28,000 โอ้โห ครับผม เปลี่ยนให้เลย สุดยอดมากเลยครับ
ใคร ได้ไปนี่
คุ้มมาก
คุ้มมากนะครับ
คุ้มมากฮะ
อ่ะคันนี้นะครับเป็นปี
2,000
2016 นะครับเป็นตัว
ครับผม
S ขับ 2 นะครับ
เป็นตัว S ขับ 2
คือต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยกริปนะครับ
สวยสวยมากครับผม
รถระดับนายพลละCV นี่เยี่ยมเลยเขาบอกว่าแกบอกว่าอาจจะใช้บ่อยหน่อยเพราะว่ามันขับดี
ครับผม ขับดีนะฮะก็เลยใช้งานบ่อยหน่อยนิดนึง
แกชอบ อ่ะ แล้ววันนี้ก็เลยได้มีโอกาสที่มาส่งต่อให้ลูกค้าดูแล้วว่าวันนี้จะให้ดูว่า
ครับผม
เฮ้ยรถมันสวยมันเดิมไหมนะครับอ่ะดูกันดีกว่าน้องกัน
ได้เลยครับผมจากด้านหน้าเหมือนเดิมเลย
นี่โอ้ยเป็นไง
นี่ฮะ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยน้องกัน
นี่ครับผมมีแค่รอยเลอะเท่านั้นนะฮะ
ขยับไหมหัวน็อต
นี่ ไม่ขยับเลยครับผม
ไม่ขยับนะครับ ไม่มีการพ่นสีมานะ
สวยมาเลยนี่โอ้โหสวยมาเลย
แก้มนะครับ
นะครับผมก็จะตามอายุนิดนึงแต่ว่ายังสวยอยู่ครับผม โอ้โห ขาไฟขาหน้าฮะ
นี่เฮ้ยคาหน้าก็ยังไม่ถอดเลยเห็นไหม
โอ้โหสวยมากครับ
ห้องเครื่องยังกริบเลยนะ นี่รถปี 16 นะครับ ห้องเครื่องยังกริบอยู่เลย
สดมากสดมาก
โอ้ยน็อตคาหน้าก็ไม่ขยับเลยเห็นไหม
รถปี 16นะแต่ว่าล้อแต้มสียังมีอยู่เลยนะครับผม
เนี่ยเห็นไหมก็คือเขาดูแลดีนะครับคันนี้ต้องบอกว่า
ดูแลดีฮะดูแลดี
เจ้าของเก่าเขาดูแลดีนะครับ ดูเนี่ยหัวน็อตฝากระโปรงไม่ถอดนะครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่ ดูพวกเนี่ยฝากระโปรงเดิม
ปลายเปยอะไรอยู่ครบหมดเลย
เนี่ยสติกเกอร์เหรียญบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็
ดูซีนะฮะ
อาซีนเป็นไงน้องกัน
นี่มีแค่รอยสกปรกเลอะนิดหน่อยนะครับผมตามอายุตามการใช้งาน
เพิ่งเข้ามานะ เรายังไม่ได้ทำนะ ถ้าเกิดว่าทำเราปุ๊บเนี่ยรอยสกปรกพวกนี้จะไม่มีละ
หายแน่นอน
เห็นไหม จิกฟงจิกฝาไม่มีนะครับ
ครับผม
เป็นไงโอ้ยห้องเครื่องยังกิ๊บอ่ะนี่นะขนาดยังล้างไม่ดีนะดูดิ
ครับผม ถือว่าใหม่เลยฮะสำหรับรถปี
ใหม่
2016 นะ
แจ๋วเลย
สวยเลยครับผมนี่
อ่ะ ไล่ไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าน้องกัน
ได้เลยครับผมก็จะมีพวกงานสีงานชิ้นดำบ้างตามอายุของรถนะครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไป ปรับ
จัดการให้ปรับสภาพให้
สภาพสีให้อีกนิดหน่อยนะครับ
นี่ครับผมภายในนี่หุ้มเบาะหนังมาใหม่ด้วย
ภายในต้องทำอะไรอีกไหมไม่ต้องทำแล้วนะ
ผมว่าไม่ต้องทำแล้วฮะเจ้าของเก่าทำมาหมดแล้วครับผม
อ่ะดูจอก่อนเนาะ
นี่ดูจอครับจอเปลี่ยนมาใหม่แล้วเนี่ย
จอเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับจอนี้ก็ 20,000แล้วนะ
อะไร ของดีคานะครับจอ Android 20,000 กว่าบาท
ของดีคา 20,000 กว่าบาทนะครับ
หลายบาทอยู่นะ สวยมากนะครับผม
ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะ
ตัว minor change แล้วครับผม
ดึงขอบยางดีไหม
ได้ครับ
อ่ะดึงเลยดีกว่า
เปิดโชว์เลยดีกว่านี่นะครับผมรอยเป็นอาร์คต่างๆนะครับผม
ประมาณนี้แหละ เพราะว่าสีมันจะเหลืองๆนิดนึง
เหลือนิดนึงเพราะรถปี 16แล้วนะฮะ
นะครับ Honda ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเรามาปรับสภาพแล้วเราขัดสีออกหมดเลย
สวยแน่นอน
อ่ะดูน็อต
มาให้ดูความเดิมก่อนนะครับผม
อย่างนี้แหละของแท้ต้องเหลืองๆนิดนึงนะครับ
เอามาแบบขาวโจ้เลยนี่ก็จะแปลกๆละเพราะว่ารถตั้งแต่ปี 16นะครับผม
เป็นไง เบาะไฟฟ้านะเบาะไฟฟ้านี่เห็นไหม เบาะไฟฟ้านะครับ
สวยเลยนะครับ
แจ๋วแจ๋ว
สวยเลยคันนี้
ตัวนี้ไม่ได้เชนแล้วนะครับภายในนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่าเบาะเบอร์นี่ใหม่สวยนะครับโอ้ยสะอาดมากเลยดูดิ เนาะ มีคนดูแลอย่างดี
สวยมากครับสวยมาก
รถคันนี้มีคนดูแลอย่างดี
นี่นะครับซีลฝาประตูต่างๆนะครับผม
นี่ ซีลเป็นไง
สวยๆหยิกลงนะครับผมไม่มีหมดอายุไม่มีอะไรนะ นี่โอ้โหไงงามๆเลยนะครับผม
นี่ดึงดูเห็นไหมนี่มีขาจับเห็นไหมเป็นองค์เป็นอาร์ต
ยอดเลยฮะ
สวยเว้ยสวยสวยสวย
ยอดครับ
อ่ะมาดูท้ายดีกว่าน้องกัน
ได้ครับผม
เสียดายไม่เป็นท้ายไฟฟ้านะ
ยังไม่ใช่ ท้ายไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะเป็น G4
อ๋อถ้าปี 16น่าจะยัง
ครับผม
นะครับไล่จากฝั่งนู้นก่อนเลย
ได้เลยครับผมนี่ดู
หัวน็อตอยู่ด้านข้าง
ฝั่งนี้นะครับผม
เป็นไง
ยังไงมีแค่รอยเลอะแค่นั้นละฮะไม่ได้ถอดจริงๆครับผม
โอ้ยไม่ได้ถอดนะครับซีลเป็นไงซีลเดิมไหม
สวยๆเลยไล่ซีลมาดูได้เลยนะครับโอ้โหหยิกลงหมดทุกนะฮะ
โอ้ยซีลเดิมเห็นไหม
ซีลเดิมๆเลยนะครับไล่ตามฝาประตูไปได้เลยนะ
โอ้โหกริป
มีแค่รอยสกปรกนิดเดียว
ถือว่าโอเคนะรถปี 2016 นะครับ
ดีครับถือว่าดูแลรักษาดีเลยฮะ
นี่เห็นไหมหัวนุ่งหัวน็อตกริปอยู่นะดูภายในหน่อย
ยอด
เป็นไงภายใน
โอ้โหมี
แต่ผม 3D ด้วย
ผม 3D มาให้ด้วย
อันนี้รถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะ ยังไม่ได้เอาไปเก็บสีนะ
สวยเลย ครับผม
แค่เอามาล้างทำความสะอาดให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ
ได้ฮะ
สวยสวย
ใหม่ใหม่มาก นี่ CRV นะครับผม
นี่นะเปิดมา
สมัยนั้นออกใหม่ป้ายแดงนี่ต้องเป็นล้านอยู่นะฮะ
โอ้ยต้องมีร้าน
ต้องมีล้านกว่านะนี่ดูภายในนะครับ
3 ล้าน 4อ่ะน้องดึงขอบประตูดูดิ
ได้เลยครับผม
เป็นไง
นี่นะครับผม
เป็นไง มีขาจงขาจับไหม
สวยๆเลย
มีรอยขาจับไหม
ตัวนี้จะยังไม่มีขาจับนะฮะ CRV โฉมนี้ไหนอ๋อผมดึงไม่ถึงเหรออ๋อ
มี นี่เห็นไหมโอ้โหมันต้องมีดิ
นี่ ก็ว่าอยู่
เป็นไง
Honda ตัวอย่างนะ ดึงไม่ถึงนี่เอง
ดึงไม่ถึงอะโอ้โห
โอ้ นี่ครับผม
เดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีว่าฝั่งนู้นมีเห็นไหม
โอ้ลูก เมื่อกี้ลูกค้าตกใจแล้วเนี่ย
ซีลเป็นไง ซีลเดิมนะครับ
โอ้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
สวยๆเดี๋ยวไปเก็บสีให้นิดๆหน่อยๆแล้วครับแล้วก็พวกเนี้ยภาพเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้หมดเลย
มาเห็นอีกทีนี่คือไม่มีละ นี่เพจตรงรุ่นนะครับยังเป็นเพจเหล็กอยู่นะ
เพจนะครับ เพจนะครับหมุดนะครับเดิมอะไรเดิมนะครับนี่เพจนี้สำคัญมากจัดไฟแนนซ์นี่คือ
ต้องมีนะฮะ
ต้องมีนะครับแล้วก็ถ้าย้ำมาใหม่หรือตอกหมุดใหม่มาปุ๊บไม่เอาไม่ซื้อเข้ามานะครับ
แปลกๆเลยไม่ได้แล้วนะครับผม
หัวน้องหัวน็อตเห็นไหม นี่ เอาดึงไปไง
นี่สวยๆนะครับผม
นี่ สวยกริปเห็นไหมตีนเฟิร์น
อะไรไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ
ดูเบาะดูดิเบาะ
โอ้สวยมากสวยมาก
โอ้ยฝั่งนี้เห็นไหมสวย บุ๊กกุญแจก็ครบนะครับคันนี้
ครบครับผมนี่กุญแจ2ดอกอยู่ที่มือกันนะครับผมนี่
บุ๊กอยู่ในเก๊ะนะครับ
ครบเลย บุ๊กอยู่ในเก๊ะเรียบร้อยครับผม
นี่ โอ้ยรถระดับรถของท่านนายพลแล้วเนี่ย
กริปแน่นอนโอ้โห
ต้องกริป
สวยมากครับสวยมาก
เป็นไง
คันนี้นี่ผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นตัวรองนะ ตัวที่2 นะครับผมตัว
ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ
S นะครับผม
อ่ะเอางี้มาบอกราคาดีกว่า
ครับ ได้เลยครับผม
ถ้าอยากขับ CRV Minor Change แล้ว
คันนี้เนี่ยขายกันราคาเบาๆเลยเมื่อก่อนขายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้ขายเพียงแค่ 529,000 บาทครับผมโอ้โห
น่าจะประหยัดไปเกือบล้านนะ
อย่าไปเป็นล้านครับน่าจะเป็นล้านอยู่ฮะเพราะป้ายแดง
<laughs> ใช่
CRV พูดถึงก็ต้องมีล้าน4 ล้าน 5แหละเมื่อก่อน
ใช่แต่วันนี้ได้ขับ
นะครับผม
CRV
529,000 บาทครับผมโอ้โหออกรถ99
ผ่อนอยู่ที่อะไร
บาทนี่ผ่อนแค่ประมาณ 9,000 เองครับผม
ผ่อน 9,000 ได้ขับ CRV
ครับผ่อนไม่ถึงหมื่นใช่ฮะสภาพนี่คือใหม่เดิมหมดเลย
แล้วขับดีด้วย ช้าไม่ได้นะช้าไม่ได้นะ
ช้าไม่ได้คันนี้มีคันเดียว
แล้วคันนี้มี story อย่างที่พี่บอก
ใช่ครับผม
ซื้อจากเจ้าของโดยตรง
มีประวัตินะมีประวัตินะเช็คประวัติได้นะครับผมแล้วก็จอเจอเปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะครับผม
เช็คประวัติได้เลย เช็คประวัติได้แล้วเอาชื่อไปค้นดูนี่เราก็ไม่ได้หลอกนะ
โอเคสบายใจนะครับผม
แต่ว่าขอไม่เอ่ยนามนะครับ
ครับผม
วันนี้ ไว้แค่นี้ก่อน
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็สำหรับใครอยากดูรถรุ่นไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับเดี๋ยวจะมาออกบ่อยๆเดี๋ยวพารถในร้านเนี่ยมาออกให้ครบทุกคันเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับกันไม่นานสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ